เหมือนกำลังจะทำการเริ่มวิดีโออะไรบางอย่างล่าท้าผีอะไรเงี้ย โอ้พระเจ้าตกใจ
Did you find this guy?
<laughs>
Give me a break.
เดี๋ยวนะ พระเจ้า เฮ้ย มันมีตุ๊กตาด้วยวะ เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยฉันไป โอ้ my god ขนลุกเว้ย ทำไมต้องเดินลงทีละก้าวแบบ เฮ้ย พระเจ้า มีอา มีอาหรือจูออน พระเจ้า มีอา เป็นอะไรหรือเปล่า อีธานแนะนำให้ถีบมันตกบันได พระเจ้า โดนมันโยนแทนเนี่ยไม่นะ มีอาที่ไม่ใช่มีอาอีกต่อไปแล้ว พระเจ้า เฮ้ย อาเฮีย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god อีธานต้องถีบมีอาแล้วไหมวินาทีนี้ ฉันควรจะรับ ฉันเป็นคนเลว ฉันควรจะรับมัน กูปรับตัวไม่ทันเลย มีอา ต้องกูแล้วตอนนี้ พระเจ้า แล้วมุมกล้องเหมือนเราโดนแทง พระเจ้า มีอาใจเย็นนะ เอ็กโซซิสเหรอ พระเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาสอนสู้อะไรกับเมียตัวเองวะเนี่ยไม่นะ นี่ไง นี่ อีมีอา มีอา เดินหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อีธานหนีก่อน โอเค ไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า โอเค โอเค เราต้องขึ้นไปข้างบน พระเจ้า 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 พระเจ้า
It's okay, it's me.
คุณรู้ว่าฉันไม่ได้อยากจะทำร้ายคุณ กูว่าแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย อีธานที่หลังสับให้คอขาดไปเลยไม่ต้องเหลือ นี่ไง มันเจ็บหน่อยนะ พระเจ้า พระเจ้า เอาออกมาเดี๋ยวนี้มันเอาเลื่อยมาแล้ว มันเอาเลื่อยมาแล้ว มันเอาเลื่อยมาแล้ว อีธาน เร็ว อีธาน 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 พระเจ้า พระเจ้า อาเฮีย มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ พระเจ้า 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 เดี๋ยว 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 กินสิ มันอร่อยนะ
Bitch wasn't no good if it hit him.
พระเจ้า ลูคัส พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า
Man, not again! Get out the way, Marguerite.
หรือว่าทางนี้วะเดี๋ยว เฮ้ยพระเจ้าเฮ้ยพระเจ้า ฮัลโหลเดย์พระเจ้า ไม่นะ พร้อม <coughs> ถ้า
Hey, we gotta get the fuck out of here.
จำไม่ผิดเดี๋ยวตำรวจตายใช่ไหม
No, first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
คุณต้องการ ที่จะบอกฉันว่าคุณทำอะไร
Me? What about you?
ฉันเหรอ
It's my job.
แล้วคุณล่ะ
Won't you do your job and tell me?
นี่มันงานของ ฉันตอบคำถามฉัน
Answer my question.
มา
You're not gonna believe me if I told you.
คุณไม่เข้าใจ
Try. Hey, what that door? What that door?
พระเจ้า อ้ออ้ออ้อ พระเจ้า โอ้ my god โอ้ my god คุณตำรวจ เดี๋ยว พร้อม <coughs> ใจเย็นนะ เฮ้ยพระเจ้าพระเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าเดี๋ยว เก็บง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเอาจริงไม่น่าเชื่อหรอก โดนถีบไหมเฮ้ยนั่นไงว่าแล้วพระเจ้า อาเฮือ ว่าแล้วว่าแล้วมันลงมาแล้วไปก่อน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 น่าจะยังไม่ถึงตอนสู้กับมันหรอกแอดว่าเสียลูกปืนเปล่าๆหนีก่อนดีกว่า ต้องเอากุญแจลูกนกมาเปิดประตูบานนี้ เฮ้ยพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า อ้าวเฮ้ยอีป้าป้า โอเค ฮัลโหลอาม่า ก็ทางเดิมนี่หว่า ให้เราขึ้นข้างบนสินะ อ้าวพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า เฮ้ย มากับฉันสิ เอ้ย ลุกเดี๋ยวนี้อีธานถอย พระเจ้า นี่แน่ ยิงตูดยิงตูดยิงตูด ยิงหัวพระเจ้า อาเฮือ ฉันไม่คิดว่ามันมันควรทำอะไรไม่นะยิงใส่หน้าป้าเลยพระเจ้าไม่นี่ต้องใจสั่นใจเย็นนะ พระเจ้า
เฮ้ย
ได้มือมาแล้วต่อไปหัว เฮ้ย
อู้ ผลิง
ตอนนี้เริ่มเหมือนเป็นเกมผีแล้วพระเจ้าพระเจ้า
อู้ ปะจึก
นี่ไงล่ะ เฮ้ย
ออกมาโอ้โหมันบังคับจออยู่ใกล้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ใช่ใช่ อาเฮือ
เออ
พระเจ้า เฮ้ย
อือ
ต้องจำ puzzle ไว้เพราะอีธานน่าจะอยู่ในห้องเดียวกัน
เหลืองไหม
อาเฮือพระเจ้า เหมือนเล่นเกมซอเลยนะ โอเคหมุนเลยอีฟาน
แล้วแกจะมาในสาม
รอผลโหวตอยู่นะ โอเคน้องคลีไม่ใช่พระเจ้า
What are you doing? Oh, man.
นี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้าอะไรกันเนี่ยเอ้ยพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าโอ้ my god
เออ
ไอ้บ้า แกก็มาหาฉัน ฟังนะ
Come on, Ethan.
เอาละ ฟังนะอีธาน
What do you say?
คุณจะพูดอะไร ฮะเออ เออ พระเจ้า ตกใจหมดเลย
Fuck!
เฮ้ย เฮ้ย
The fucking password, right? Why don't you try 0814?
ทำไมคุณไม่ลอง เฮ้ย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 เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เกือบแล้ว
อืมเรามองไม่เห็นที่เราบอก
เฮ้ยพระเจ้า เดี๋ยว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  นี่เราจะเข้ามาอยู่พระเจ้าอ่ะเฮ้ย
อืม
เฮ้ยโดนอะไร เดี๋ยว ไม่โดนไม่ใช่หรอ ก้มอยู่ หนึ่งในนั้นคือของฉัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ พระเจ้า อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว พระเจ้า โซอี้ get your ass มันพระเจ้า พระเจ้า แล้วนี่เราหยิบปืนมาพอไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะ
อ๋อ
เฮ้ยโดนลากไปแล้ว อ้าวเฮ้ย โอ้ โอ้พระเจ้า พระเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออใช่ น้องน้ำฟ้าก็บอกอย่างนั้นนะ บอกว่าได้พระเจ้า พระเจ้า บอกว่าได้พระเจ้า พระเจ้า นี่ไงเอเวอรีนไหมนะ เฮ้ยพระเจ้า พระเจ้า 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 เฮ้ยพระเจ้า พระเจ้า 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 ก็จะไม่เป็นอีกครอบครัวกันอีกต่อไป แต่ฉันต้องการเป็นมากกว่านี้พระเจ้า ฉันหวังว่าคุณจะมีเวลาพอที่จะไปช่วยคุณ โอเค
Bottom level.
bottom level ชั้น2ปะ ชั้นใต้ดินเหรอ เฮ้ยพระเจ้า
อุ้ยเชี่ยตกใจ
เออ หยุดนะเอเวอรีน โอ้โห จับแค่ทีเดียวเลือดออกพระเจ้า
Fucking Elizabeth.
โอ้ยเนาะ
My god
เริ่มหัวร้อนแทนแล้วไอ้พวกนี้พระเจ้าอ่ะเฮ้ย เหมือนไม่ได้แรงบันดาลใจมานะ
อืมอู้ อืม
ตายปะ ถ้าตายก็จบ
สองนัด รู้เรื่อง
เดี๋ยวมีเสียงแค่เอ้ยเอ้ยเอ้ย พระเจ้า
ไม่ทัน
เอ้ยโถ่เอ้ย
แล้วบอสไฟมาแล้วแอด
ลาก่อนเอเวอรีน เฮ้ย
ไฟจะมาแล้ว
มันเจ็บเหลือเกินมันเจ็บเหลือเกินพระเจ้า อยู่ไหน ป้ายิงอาเฮือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าอีธาน อีธานยิงก่อน
โอ้ติดความ
ไม่นะเฮ้ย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 ไม่นะ
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวไม่ตายไม่ตาย เอ้ยมันตีปืนอะ อาเฮือ ฉันแค่ต้องการครอบครัวเท่านั้นเปลี่ยนลูกกระสุนเดี๋ยวนี้อีธาน เออ เออ อาพระเจ้า อาเฮือ ขอบคุณทุกคนฝันดีไปจริงๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ในเกมนั้นนั่นแหละนะโอเค
คุณแอดด้วยที่ คุณแอดด้วยที่ให้ความสนุก
โอเคขอบคุณมากเหมือนกันที่มาช่วยนะไม่นั้นก็ไม่จบเหมือนกัน <laughs> ราตรีสวัสดิ์ทุกคนราตรีสวัสดิ์สปอร์มิง everybody bye bye เด้อ